สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะครับผม ที่ ชาร์จแบตโทรศัพท์แล้วค่อนข้าง เต็ม แบบว่าใช้เวลานานนะครับผม สี่ห้า ชั่วโมงยังไงก็ไม่เต็มสักทีนะครับผม ก็ ผมก็จะมี วิธี ง่ายๆครับผม แล้วก็ใช้ได้ผล ค่อนข้างที่จะได้ผลเลยทีเดียวครับผม ก็ผมจะมาแชร์ ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่รู้นะครับ แต่สำหรับคนที่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ ให้ทุกคนนะครับผม เข้าไปที่ Play Store แล้วโหลดเจ้าตัวนี้มาครับเนี่ย เจ้าตัวนี้ครับ เดี๋ยวเขาผมเข้า Play Store นะ ให้พิมพ์คำว่า F A S T C H น่าจะนี้ครับ อ่า ตัว ตัวนี้ครับ เจ้าตัวนี้ เจ้าแอปตัวนี้ นี่ไม่ใช่สปอนเซอร์ผมนะ แต่ ผมใช้แล้วมันใช้ได้ดีจริงๆครับผม ผมเลย จะมาแชร์ ให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ได้ลองเอาไปปรับใช้กันนะครับผม มา เราลองเข้าไปดูกัน เดี๋ยวผมจะชาร์จแบตให้ดู เนี่ยครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เสียบนะ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับ อุณหภูมิเขามีให้ดูด้วยนะครับ อุณหภูมิโทรศัพท์ของเรา สุขภาพแบตดีครับผม แรงดันไฟ ความจุของผมนี่จะ ใหญ่หน่อยครับ ความจุแบตผมแบบเพราะว่า vivo วาย สิบห้า เนี่ยแบตค่อนข้าง ไม่ค่อนข้างครับ แบตมัน แบตใหญ่ครับผม แล้วก็ ชาร์จเนี่ย ต้องใช้เวลานานนะครับ เพราะว่า ถ้าใครเล่นเกมไฟใหญ่ๆเนี่ยเขาจะรู้ แล้วมันค่อนข้างที่จะร้อนครับ คือ มาเดี๋ยวผมจะชาร์จละ โอเคนะครับผม ถ้าทุกคนเสียบ สายชาร์จไปแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดที่ นี่เห็นไหม เห็นไหม อ่า มันกำลังจะปรับแล้ว อ่า เร็วแล้วเห็นไหม เนี่ยครับ ตรงนี้ นะ ขึ้นเร็วแล้ว ความเจ๋งของเจ้าแอปนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันเจ๋งยังไงนะครับผม กดไปที่เริ่มต้น นี่ ให้ทุกคนปรับเจ้าพวกนี้นะครับ ให้ติ๊กถูกนะ เนี่ย อย่างเช่นอันนี้การตรวจจับ ตรวจจับทางลัดการชาร์จอย่างรวดเร็วนะครับ สร้างทางลัดการชาร์จอย่างรวดเร็วด้วยการแตะเพียงครั้งเดียว อ่า ผมก็ทำไปแล้วนะ ผมก็มันจะมีคำว่าเพิ่มเนี่ยนะครับ ให้ทุกคนเพิ่มเองนะครับ อันที่สองตรวจจับความร้อน สูงเกินไป อันนี้ดีมาก เจ้าตัวนี้ดีมากครับ ไอตัวเนี้ย ถ้าโทรศัพท์เราร้อน มันจะทำการจ่ายปรับกระแสไฟฟ้าจ่ายเข้าสู่แบตของเราเว้ย เอ้ยมันเจ๋งเว้ย ถ้ามันร้อนเกินไปมันจะตัด ตัดทิ้งเลยนะครับ ตัดไม่ให้ไฟเข้ามาให้ชาร์จมาที่เอ่อแบตของเราได้นะครับ ทำตามมัน ทำตามที่เขาบอกนะครับ ผมจะเหลือไว้แค่ตรวจจับ จี พี เอส กับตรวจจับการซิงค์ระบบเนี่ย เพราะว่าสองอันนี้มัน มันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ อ่า ให้ทุกคนปรับเสร็จนะครับ แล้วก็ออกมา แล้วก็ถ้าโทรศัพท์เราร้อนเกินไป เราก็สามารถมา ซี พี ยู Cooler เนี่ยคือการลด ซี พี ยู ครับผม ลดความร้อนของ ซี พี ยู ลงได้ ก็ใช้ง่ายๆครับ ใช้ง่ายๆ สำหรับเจ้าแอปตัวนี้นะ
Please, no more money.
อ่า มันจะมี โฆษณานิด
Playing Rainbow Story together with me.
หน่อย
No more spending money. Don't waste your money.
อ่า ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะ ซึ่งแบตเตอรี่ของผมเนี่ย มันใหญ่ใช่ไหม ผมชาร์จเนี่ยไม่ถึงชั่วโมง ผมก็สามารถใช้เล่นเกมได้แล้วนะครับผม ถ้าทุกคนประมาณ สามพันห้าร้อย แบตประมาณ สามพันห้าร้อย แอมป์ เขาเรียกแอมป์หรือว่าเรียกอะไรไม่รู้นะ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าผมเรียกผิด ประมาณ สามพันห้าร้อย หรือ สี่พัน เนี่ย ไม่ถึง ผมน่าจะไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ถ้าใช้ใช้แอปตัวเนี้ย ยังไงผมก็มาแชร์ให้ทุกคนได้ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผม เพื่อทุกคนจะ เอ่อ ชาร์จแบตได้เร็วขึ้นนะครับผม ก็ผมขอขอบคุณนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามช่องของผมจนทะลุพันซับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะขอนำเสนอ และก็ขอนะครับ ทุกคำติชมทุกคอมเมนต์นะครับผม ผมบางทีก็ตอบทันบ้าง ตอบไม่ทันบ้างนะครับ เพราะว่าผมก็มีงานประจำผมนะครับผม ก็ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ผมก็ฝากกด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ สวัสดีครับ